สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถกระบะในประเทศไทยเรานะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ขอบคุณที่มาสำหรับเว็บไซต์ car250.com ทางกันเรสซิ่งก็ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม สำหรับวันนี้จะพามาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยอดขายของรถญี่ปุ่นนะฮะต้องบอกว่าเป็นกระบะญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะที่กันเรสซิ่งแหมต้องบอกว่ายกเป็นตัวเต็งนะฮะที่จะขึ้นมาเป็นกระบะเบอร์ 3 ตลาดกระบะบ้านเรานะครับ แต่พอยอดขายโผล่ออกมาให้เราเห็นแล้วนะฮะคือทางด้านของนิสสัน Navara แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทำตัวใหม่ออกมานะฮะก็คือทางด้านของ Mazda BT50 ตัวใหม่ สำหรับยอดขายที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่ายังห่างไกลความฝันมากๆนะครับ สำหรับการที่จะขึ้นไปสู่อันดับ 3 นะครับ แล้วซ้ำร้ายคือยอดขายผมว่าหนักกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราก็ไม่ทราบลึกๆนะครับ ว่าเขาอาจจะผลิตไม่ทัน หรือว่าช่วงนี้อาจจะงดการผลิตไปก่อนชั่วคราวหรือเปล่านะฮะหรือว่าอาจจะขายไม่ได้จริงๆ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ แต่ว่าก็จะพามาไล่เรียงดูยอดขายก่อน แล้วค่อยมาพูดคุยกันท้ายคลิปนะครับว่าทางด้านของ Navara กับ BT50 เนี่ย ปัจจุบันเสื่อมมนต์ขลังหรือยังนะครับ หรือเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ พามาไล่เรียงยอดขายสั้นๆนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Mazda BT50 สำหรับทางด้านของ Mazda BT50 นะฮะมียอดขายรายงานเข้ามาในเดือนกุมภาอยู่ที่ 113 คัน ซึ่งยอดขายนี้นะฮะต้องบอกว่าอาจจะเป็นยอดขายแบบตัวหน้าเก่าผสมผสมมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งปรับหน้าค่าตาใหม่ ยอดขายจริงๆ อาจจะยังไม่ออกมานะฮะก็ว่าอย่างนั้น ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ MG Extender สำหรับทางด้านของ MG Extender นะครับ มียอดขายอยู่ที่ 492 คัน ทางด้านของ MG Extender นะครับ ยอดขายนี้แน่นอนว่าเป็นตัวยอดของหน้าเก่านะฮะ ตอนนี้ MG Extender มีตัวหน้าใหม่ออกมาแล้ว หน้าตาดุดันมากนะครับ เป็นการออกแบบที่ต้องบอกว่าก็ดูน่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับทางด้านของ MG Extender ที่มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ ทางด้านของ Nissan Navara Nissan Navara นะฮะมียอดขายอยู่ที่ 600 กับอีก 9 คัน ทางด้านของ Nissan Navara นะครับก็เปิดตัวมาต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ แต่ถ้าบอกว่าไม่นาน ก็ว่าไม่ได้นะฮะคือเปิดมาหลายเดือนแล้วล่ะ มาจนปัจจุบันเนี้ยก็เข้าเดือนที่ 4 เข้าไปแล้วนะฮะ คือยอดขายจริงๆ ปกติก็น่าจะโผล่มาประมาณเดือนเนี้ยนะฮะ แต่ตอนนี้ทางด้านของ Navara เองมียอดขายมาที่ระดับ 600 กว่าคัน อันนี้สันนิษฐานนะครับ อาจจะส่งมอบไม่ทันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าจริงๆตัวที่เปิดหน้าใหม่เนี่ยยอดขายน่าจะดีกว่านี้แบบมากๆเลยนะครับ พอดูอย่างทางด้านของ Mazda เองเขาก็มียอดจองเข้ามาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะครับมียอดขายที่ 1,638 คัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่ก็อยู่ในระดับที่ถือว่าดีอยู่นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Mitsubishi Triton เองนะครับมียอดขายที่ประมาณนี้เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ก็ยังถือว่าประคับประคองตัวเองได้อย่างดีนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Mitsubishi ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างจะเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถมิซูเนี่ยก็สามารถดูทางด้านโปรโมชั่นที่การเลสซิ่งทำออกมาให้ดูนะฮะโอ้โหคือดอกถูกมาก ผ่อนถูกมากนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 บาทเท่านั้น ถือว่าตอนนี้ก็สู้กันสุดเหวี่ยงจริงๆนะครับสำหรับกระบะบ้านเรา ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ทางด้านของยี่ห้อถัดมาก็คือ Ford Ranger ทางด้านของ Ford Ranger นะครับมียอดขายมากถึง 2,119 คันนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแบบโอ้โหยอดขายที่ดีผิดหูผิดตานะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ แต่ก็ยังน้อยน้อยมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับภาวะปกตินะฮะของทางด้าน Ford เพราะ Ford เดิมทีก็จะขายนู่นละครับ 3,000 4,000 คัน อยู่เบอร์ 3 มาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้ก็ปรับหน้าค่าตาใหม่สำหรับทางด้านของ Ford Ranger แต่ว่าก็ต้องรอดูอีกสักระยะนะครับ ว่าทางด้านแบรนด์ Ford เองเนี่ยเขาจะมีตัวที่อะไรใหม่ๆ ออกมาให้เราดูอีกไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ยอดขายก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ ชิวๆอยู่นะครับ นี่มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ก็เป็นแบรนด์ Toyota Hilux Revo ทางด้านของ Toyota Hilux Revo นะครับมียอดขายอยู่ที่ 7,842 คัน ซึ่งก็ต้องบอกว่ายอดขายอาจจะดูไม่ค่อยสูงเลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านของปีก่อนๆนะฮะ เพราะ Revo เองเนี่ยปีก่อนๆนู้นนะครับโอ้โหขายทีแบบไม่ต่ำกว่าหมื่นสักเดือนนะครับ ก็จะมีทางด้านของช่วงโควิดมานี่ก็เริ่มจะเป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ทางด้านของ Toyota Hilux Revo ก็คาดว่าน่าจะเจอทางด้านโควิดรอบ2นะครับ แล้วก็เดือนกุมภามันสั้นๆนะเนาะประมาณ 20 กว่าวันเองนะครับทางด้านยอดขายก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้ทางด้านของ Toyota Hilux Revo เองนะครับก็มีโปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทางด้านของ Revo ก็สามารถดูคลิปของ การเลสซิ่งได้นะครับ มีทางด้านโปรโมชั่นมานำเสนอ ถือว่าค่อนข้างจะถูกแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Toyota ทีนี้มาถึงอันดับหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้าน Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะฮะมียอดขายมากถึงนะครับต้องบอกว่ามากถึงเลยนะ 13,549 คัน ซึ่งยอดขายนี้นะฮะโอ้โหแบบเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปอย่างมากเลยนะครับต้องว่าอย่างนั้น Market Share ขึ้นไประดับ 50% ได้เลยนะครับถ้าอย่างนี้ ทางด้านของ Isuzu All New D-Max นะครับโหที่แรงไม่เลิกอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงจังหวะของเขาด้วยนะครับตัวรูปร่างหน้าตาตัวหลายอย่างมันก็น่าจะ work ที่สุดในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าอื่นตอนแรกเราคิดว่า เจ้าอื่นเขาไม่ออกมาสู้นะฮะว่าอย่างนั้นไม่ออกหน้าใหม่ไม่ออกอะไรมาสู้แต่ตอนนี้ออกมาหลายแบรนด์แล้วนะครับแทบจะทุกแบรนด์เลยถ้าพูดตรงๆเนาะ ก็เหลือแต่ทางด้านของFord Ranger เท่านั้นนะฮะที่ยังไม่ออกหน้าใหม่ แต่ว่ายอดขายของ Isuzu D-Max ก็ยังพุ่งต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาอย่างเดียวนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างนะเรื่องค่านิยมเรื่อง ความโอเคกับลูกค้านะฮะคือลูกค้าชอบอย่างเงี้ยนะครับ แต่แบรนด์อื่นๆปัจจุบันนี้นะครับก็ใส่ของมาแบบโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะบรรทัดฐานของรถกระบะบ้านเราเนี้ไม่ธรรมดานะครับต้องว่าอย่างนั้น เพราะว่าเคยทำสกู๊ปออกมาเมื่อประมาณสักปี 2 ปีที่แล้วนะครับพอผมมาไล่ดูข้อมูลเก่าๆนะฮะต้องบอกว่ากระบะเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วอ่ะมาเจอปัจจุบันเนี่ยโอ้โหสู้กันน่าดูนะครับคือมีอะไรแบบแถมได้ก็แถมแจกได้ก็แจกนะครับอันนี้คือเราพูดถึงว่าแบรนด์อย่างเนี่ยนะฮะอย่างนิสสันนะครับอย่าง Mazda อย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหใส่ option มาเยอะอย่าง Ford อะไรพวกนี้นะฮะมิซูแต่ว่าทางด้านของโตโยต้ากับทางด้านของ Isuzu นะฮะอันนั้นเขาลอยตัวไปแล้วนะครับเขาก็จะใส่มาเท่าที่มีความจำเป็นของตัวรถกับความต้องการตลาดอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วเขาไปสู้อย่างอื่นแทน ทีนี้ทางด้านของตัวรถกระบะนะฮะที่การเลซิ่งจะพามาพูดคุยท้ายคลิปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมความนิยม มันเกิดขึ้นใช่หรือไม่นะฮะนี่บอกเลยนะฮะอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะตอนนี้ภาวะโควิดรอบ2นะยอดขายมันตามมาอย่างเงี้ยแล้วคนมาอั้นดูไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะเนี่ย MG Extender แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าสัวใหญ่เลย ก็คือทางด้านของ Great Wall Motor ซึ่งทางด้าน Great Wall Motor เนี่ย ตอนนี้นะฮะเราต้องบอกว่าเนี่ยของจริงนะฮะของจริงจากประเทศจีนอ่ะคือเขาขายดีนะครับแล้วรถที่เขาเอามามันไม่ใช่รถแบบ โอ้โหกะโหลกกะลากระปุงกระป๋องไม่ใช่นะคือรถแบบโอ้โห เทพเลยนะครับแต่ตัวราคาตอนนี้เราไม่ทราบว่าเขาขายเท่าไหร่นะฮะแต่ที่รู้คือปัจจุบันเนี่ยเอามาโชว์แล้วนะฮะในประเทศไทยให้เห็นแหละ ว่า Great Wall Motor เขามีอะไรนะครับ กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยผมมองอย่างนี้บรรทัดฐานนะครับของทางด้านรถกระบะบ้านเราเนี่ยคาดว่าน่าจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้มองว่าทางด้านค่ายญี่ปุ่นสู้ไม่ได้นะครับ แต่คือเขาก็คงรอดูก่อนนั่นแหละว่า ทางด้านของ Great Wall ทางด้านของจีนเนี่ยเขามายังไงนะครับ แล้วก็ค่อยปรับสู้ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มาเอาอย่างนี้ก่อนละกันอย่าเพิ่งไปออกตัวแรงนะครับ เดี๋ยว มันสู้คนเดี๋ยวมันสู้กันยากว่าอย่างนั้นนะครับ Great Wall Motor น่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับ กันเรสซิ่งกล้าพูดเลยนะฮะถ้าเขาประกาศราคาขายออกมานะครับถ้าเขานำเสนอเทคโนโลยีที่ดีออกมาเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่ดีนะฮะเพราะ MG มาแล้วเราแสดงให้เราเห็นแล้วว่า MG ขายได้นะครับเอา product นำยี่ห้อเลยนะฮะเอาของดีๆมาขายราคาไม่แพงมากอะไรเงี้ยถ้า Great Wall Motor มาแนวเดียวกันนะฮะค่ายญี่ปุ่นก็ต้องปรับ อันนี้กันเรสซิ่งมองว่าอย่างนั้นนะครับ ปัจจุบันก็เลยทำให้ยอดขายฝืดๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าเขารอดูนะครับผมคาดว่าผู้บริโภคก็รอดูว่าจะมีอะไรที่เจ๋งออกมาให้เขาซื้อกันนะครับอันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ